ก็วันนี้นะครับผมจัดส่ง ไม้สัก แผ่นใหญ่นะครับต้องใช้หลายคนเลยนะครับค่อนข้างหนักนะครับผม จัดส่ง อ่าอู่พลังแบงค์นะครับ โอ้โหใหญ่มากครับ นะฮะขาของเรารับน้ำหนักไหวนะครับรับประกันแข็งแรงแน่นอนครับ
ย้ายยังไง ย้ายยังไงเนี่ยพี่
อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยว ถ่ายรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมขั้นตอนการประกอบโต๊ะนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไม้สักนะครับผม ทำสีด้านเนาะ เป็นไม้สามแผ่นหนาสามมิลนะครับ ใส่กับขาเหล็กนะครับสี่นิ้วคูณสองนิ้วหนาสองมิลนะครับ แบบคานยาวๆไปแบบนี้นะครับอ่ะดูขั้นตอนการใส่นะครับไม่ไม่ยากนะครับวางแล้วก็สามารถยิงน็อตเข้าไปได้เลยนะครับนะ อ่ะถอดออกมาใหม่แล้วก็เอาตัวใหม่ยิง อ่านี่ครับ ใช้น็อตยาวนะครับมันก็จะยิงค่อนข้างยากนิดนึง นี่นะฮะดูคานยาวไปนะครับ อ่าสำหรับใครนะครับผมที่มีท็อปหนาๆใหญ่ๆนะครับนะ ขาเหล็กตัวนี้นะครับเอาอยู่นะครับนะเอาอยู่ตัวนี้ยาวสามเมตรห้าสิบนะครับผม นะฮะ ดูงานสีขาเหล็กครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็จัดส่งนะครับผมอู่พลังแบงค์นะครับผม อ่าผมก็เป็น เอฟ ซี พี่เขาอยู่เหมือนกันนะครับนู่นนะฮะ พลังแบงค์นะครับนี่ ก็ ใครที่จะจูนรถก็มาได้นะครับ อ่ะอู่ใหญ่เลยครับผม นี่พี่เขาก็สั่งเก้าอี้สิบตัวนะครับพร้อมโต๊ะยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ สวยมากครับบอกเลยตัวนี้ มีตัวเดียวในโลกนะครับมีตัวเดียวในโลก <laughs> ไม่เหมือนใครแน่นอนครับผม ลายไม้แต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ทำสีด้านก็ดูคลาสสิกกันเลยทีเดียว อ่ะนี่ฮะ ดูความหนาครับทุกคน โอ้ อย่างหนาอย่างใหญ่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ถอยให้ดูมุมกว้างๆหนึ่งมุมนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม อันนี้น่าจะทำเป็นร้านกาแฟนะ ใช่ไหมพี่ <laughs> อันเอาร้านอาหารร้านกาแฟนะครับถ้าใคร จะมาลองชิมนะครับผมก็มาได้นะครับ ปักหมุดมาได้เลยครับพลังแบงค์ครับพลังแบงค์นี่ เก้าอี้ครับเก้าอี้ทรงพนักพิงแบบนี้นะครับ นี่สวยๆครับ เก้าอี้จะเป็นงานไม้แผ่นเดียวนะครับไม้พลึกนะครับ ใส่เก้าอี้สิบตัวนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการใส่เก้าอี้ให้ชมนะครับนะ นี่ อ่า ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอยกเก้าอี้มาใส่เนาะ นะเดี๋ยวผมแพนให้ดูลายไม้กันแบบช้าๆนะครับ นี่ ไม้สักทองนะครับวันนี้ นี่ไม้สักทองสีเหลืองอร่ามครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจต้องสั่งไว้นะครับตัวนี้ไม่มีแล้วนะงานไม้สักนะ นี่ฮะทรง สวยๆครับ ก็ช่างแม็กก็กำลังยิงน็อตอยู่ครับไล่ยิงน็อตอยู่ แบบบานยาวแบบนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวใส่เก้าอี้เดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับผม